ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้มาเยี่ยมมาเยี่ยมไก่นะคะ ตรงนี้คือที่ที่ไก่ที่อ่าเด็กที่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เขาจะมาดูแลไก่กุ๊ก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 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะน่ารักเนี่ยทุกครั้งจะมาแล้วก็อยู่ข้างบ้านนะคะ อยู่ข้างข้างบ้านเห็นไหมคะกุ๊ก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 เขาจะมีสัตว์หลายชนิดนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ Ik maak een film van mijn, mijn kinderen. Ja. ฟาสบดองโอ้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ คือเขาจะมีคนที่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาจะมาดูแลอ่าพวกไก่พวกสวนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่หน้าเขาจะปลูกอะไรหลายอย่างนะคะ แบบน่าเที่ยวมากเลยคือจะปลูกอะไรขายเห็นไหมคะ แต่มีสัตว์ทุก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 ชนิดเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยนี่คือบรรยากาศวันนี้นะคะ ท้องฟ้าจะครึ้ม แต่ช่วงหน้าหน้าร้อนนะคะ จะมีจะมีอ่าพวกเด็กๆที่ว่าไม่ค่อยครบสามสิบสองเขาจะมามาเที่ยวกันที่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คืออยู่ข้างอพาร์ตเมนต์เลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ก็ที่เด็กเล่นเห็นไหมคะ นี่คือทำที่เฉพาะให้คนที่ว่าไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีนกด้วย เห็นไหมคะกุ๊กกิ๊กกุ๊กเห็นไหมคะ เห็นไหมคะจุ๊กกุ๊กกุ๊กจุ๊กจุ๊กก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 ุ๊กสวยมาก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะยักษ์กรุกรูกรุกรุกรูเห็นไหมคะ สวยมาก เห็นไหมคะ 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 มีไก่ มีอะไรทุกอย่างนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่อยู่ข้างอพาร์ตเมนต์เลยนะคะ ดูนกสวยมาก นกสวยมาก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น้องก็น่ารักนะคะ น้องก็น่ารัก กุ๊ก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 นี่วิวแบบบ้านๆนะคะ คือเฉพาะคนที่ว่าเอ่อมาเที่ยวตรงนี้นะคะ ถึงจะ นี่เขาถึงจะให้เข้าใช่ไหมคะต้องเสียตังค์ด้วยนะคะตรงนี้แต่ว่าเราอยู่เราอยู่ตรงนี้เขาจะรู้ว่าเออเราอยู่ตรงนี้เขาเคยเห็นหน้าเราบ่อยๆเห็นไหมคะ แล้วก็มีช่อสวยๆด้วยนะคะเห็นไหมคะดอกทิวลิป สวยมากเลยเห็นไหมคะกำลังจะบานด้วยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่คือบรรยากาศ ฮอลแลนด์ตอนนี้นะคะ วันนี้จะไม่มีแดดทั้งวันค่ะวันนี้ไม่มีแดดทั้งวัน คือเราจะดูที่ บรรยากาศว่า เป็นยังไงบ้างแต่ว่าอากาศดีนะคะช่วงนี้ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่า เป็น เป็นอะไรที่เขาแบบ เพื่อความปลอดภัยความไม่สบายนะคะ เพราะว่าโควิดบางครั้งก็ยังมีอยู่นะคะตอนนี้ที่นี่ค่ะเห็นไหมคะ เป็นวิวที่สวยมากเห็นไหมคะ วิวแบบบ้านๆนะคะเห็นไหมคะนก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้ยเสียงเนี่ยมีความสุขก็ตรงนี้แหละค่ะตรงที่ได้มาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่บรรยากาศเขาจะเรียกว่าที่ ที่พักของคนที่ว่าไม่เต็มร้อย ตอนนี้เขาก็จะเริ่ม ก่อสร้างเป็นคล้ายๆกับว่า เป็นที่พักของของ โดยโดยเฉพาะที่ตรงนี้เขารื้อใหม่นะคะแต่ก่อนใหญ่เขารื้อแล้วแล้วก็ประมาณสัก ถ้าทำเสร็จตรงนี้เขาก็จะให้เด็กพิการเข้ามาอยู่พักตรงนี้นะคะที่ตรงนี้ อยู่ข้างอยู่ข้างอพาร์ตเมนต์เลยค่ะเห็นไหมคะ เป็นวิวที่สวยมาก บรรยากาศแบบบ้านๆแต่ว่าแบบ ทุกคนเข้ามาแล้วจะมีความสุขมีเสียงนกมีเสียงกากุ๊ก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 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเสียงนกเสียงกาไม่ต้องไปอยู่ที่ไหนเลยค่ะอยู่ตรงนี้ก็มีความสุข เห็นไหมคะ อู้ดูเสียงไก่ กุ๊ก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 ช่างมีความสุขจริงๆเห็นไหมคะมีไก่แจ้ด้วยนะคะไก่แจ้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะกุ๊ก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  กุ๊ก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 เห็นไหมคะกุ๊ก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  กุ๊ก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 สวยมากเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ กุ๊ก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 เห็นไหมคะโอ้ยไก่น่ารักมากเลยรู้สาด้วย กุ๊ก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 โอ้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอู้จุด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 กินข้าวยังลูกกินข้าวยังคะ วันหลังเดี๋ยวเอาขนมปังมาให้นะคะ โอเคนะคะ